อันนี้เราเดินออกมาจากทางข้างหลังเนาะ ไปดูสระว่ายน้ำ อันนี้เราเห็นสระน้ำวนแล้วเนาะ นั่นไง เห็นบ้านต้นไม้แล้ว
ไหน
นั่นไง นั่นไง ที่คิดจะมาเล่นใช่ไหมล่ะ
นี่เหรอ ข้างในนี่คืออะไร
อ้าว นี่ห้องอาหารอะไรอ่ะ ห้องอาหารเช้า เออ ใช่ เขาบอกเราอยู่ติดห้องอาหารเช้า อ๋อ นี่ไง แอมเบอร์ เนี่ยแหละ จะกินตอนเย็นก็ได้ ก็กินที่นี่ เออ ก็ใกล้ดีนะ นี่ไง ห้องอาหารแอมเบอร์
เขาเห็นน้ำพุ
มานี่ มาทางนี้ มาทางนี้ ขึ้นมาทางนี้ อันนี้เป็นห้องอาหารเช้าด้วยนะคะ ก็เนี่ยเดินข้ามไปนี่
คาเฟ่
ใช่ คาเฟ่ ตอนเช้าเราจะนั่งข้างในหรือเราจะนั่งข้างนอก
ข้างใน
ข้างนอกดีกว่ามั้ง คนน่าจะเยอะ
ไม่เธอ ข้างใน
นี่
พ่อเห็นน้ำพุด้วย
ใช่ คีบอกคีจะเล่นนี่ไงสไลเดอร์อันนี้ใช่ไหม
ฉี่ชน
นี่อันนี้ อันนี้ อันนี้ด้วยเนี่ย อันนี้ที่แม่บอกว่าเหมือนที่ภูสักทานเลยใช่ป่ะ แต่แค่ยาวกว่าเห็นป่ะเนี่ย ตุ้ม เห็นไหม ไป ไปดู ไปดูบ้านต้นไม้กัน โอ้ย ตรงนี้ก็มีบาสเกตบอลให้เล่นด้วยนะ โห เนี่ยเล่นได้เลย นี่ สวยมากเลย พ่อถ่ายรูป โห นี่ไง โห น่าเล่นน่ะ ดูดิ นี่นี่บ้านต้นไม้ยังมีคนน้องคนเล่นน้อยอยู่เลย ร่มด้วยคิดเล่นได้สบายเลยเนี่ย อันนี้วันนี้ดิ นี่ก็สวยเห็นป่ะ โห สนุก มาดู ตรงนี้ก็น่าเล่น เดี๋ยวตรงนี้เล่นกันมา เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมาเล่น อันนี้บ้านต้นไม้ นี่ไง เรามีปืนยิงอย่างที่เราดูมาใช่ป่ะ อ๋อมีบอกให้เล่นทรายด้วย นี่ นี่ไง ร่มด้วย เล่นได้ทั้งวันเลยแม่ว่า ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่าเนาะ ไป
เฮ้ยมีตัวอะไรแบบที่เขาทำตัว
จะได้มาจองที่ เฮ้ย ชี้ที่เขาสูบตัวอะไรอะ จระเข้แน่เลย ตัวอะไร
ดูสิ ตัวอะไร
อ๋อ จริงๆ ขอยืมลม ลมพี่เขาก็ได้ ซื้อมาแล้วยืมลมพี่เขา ไป มานี่มาลูกมา มาดูนี่ต่อ
ได้ค่ะ
โห บรรยากาศดีมาก น้องชีสมานี่เลย
เดี๋ยวได้ไหม
อ๋อ นี่ไงเป็นบ้านต้นไม้ นี่ไง สไลเดอร์ที่เราดูมันอยู่ข้างบนลูก อยู่ข้างบนเลย อยู่บนบ้านต้นไม้ นี่ ดูรอบๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเสื้อผ้า
นี่ไงปูน
ใช่ใช่ แล้วก็มีสไลเดอร์ข้างบนสีส้มใช่ไหม ที่คิดบอกอะ แล้วก็มี มีเยอะ มีน้ำตกลงมาด้วย
ไม่คิดว่า
คิดขับเหรอ เออ แถวๆนี้แหละ หาก่อนไหม ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้ ตรงนี้เป็นสปาหรือ kids club
ไม่มีน้ำที่หล่นลงมาด้วย
อ๋อไม่ อันนี้เป็นห้องเป็น pool bar ปะ นี่ไง kids club อยู่นี่ปะ อ้าวเขาปิดทำความสะอาดสิบห้านาทีอ่ะ นี่ไง นี่ kids club ปิดทำความสะอาดสิบห้านาทีจ้า เปิดเก้าโมงถึงห้าโมงเย็น เปิดอีกทีสี่โมงครึ่งนี่กี่โมงแล้วพ่อ
สี่โมงสิบห้า
อ๋อเพิ่งปิดเอง อ๋อ นี่ไง Kids Club อ่ะ ลงไปดู อันนี้ Happy Pack ไป ไปดูทะเลกัน โหลมแรง ว้าว โอ้ยน่าเล่น โหทะเลขาว น่าเล่นเลย สวยเนาะ เล่นน้ำทะเลไหม สวยอ่ะ โอ้นี่ดูนี่ดิ ถ่ายรูปกัน โอ้นู่นเขาตะเกียบ เห็นเขาตะเกียบ โอ้ยสวยอ่ะ ว้าว โอ้ทรายนุ่มมากเลย
ไม่
เป็นสีขาว เฮ้ย เขาพี่เขาเดินเก็บขยะหน้าหาดเนี่ย เนี่ย ถ่ายรูปกัน พี่จะไปเล่นสไลเดอร์ข้างบนใช่ไหม ไป ขึ้นไปเลย ไปทางนี้ทางนี้ ขึ้นทางนี้ ไปครับ ไป
ไม่ไป
ก็นี่ไงไปด้วยกัน ไปดูดิ บ้านต้นไม้มีอะไร
มีทางเดินให้ด้วย
เออขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกครับ มีปืนให้ฉีดน้ำด้วยใช่ไหม
แต่อยากฉีดน้ำเนี่ย
<laughs> โอ้โห นี่ไงมีปืนฉีดน้ำด้วยคิด
อยากขึ้นไปเรียน
โอ้ขึ้นไปสไลเดอร์ข้างบนเลยใช่ไหม โอเค โอ้ย เขาไม่ให้อ่ะ คีเขาปิด เขาปิดสไลเดอร์ เขาไม่ให้เล่นมั้งชั้นเนี้ยมันสูงไปป่ะ
ว่า
นี่ไงเขาปิดเห็นป่ะ เขาไม่ให้ลงลูก
เขามันสูงใจเหรอ
ใช่ใช่อ่ะไปลงไปเล่นนี่ก่อน ไปเล่นยิงปืนไปเล่นอะไรก่อนนะ
ชาให้เล่นด้วย นี่แม่เล่นไม่ยอมเล่น
เอ่อ นี่มาเล่นอันนี้
แม่เอาดิ
ใครผ่านกำแพงน้ำก่อนชนะ เฮ้ย
แม่พูด
มันยิงไปไม่ได้อ่ะ มันได้แค่นี้
มันยิงเข้าสระเฉย
แม่ไปแม่ไปอยู่ตรงสระน้ำอย่างที่สระตัวเองว่ายนะ
อ้าว ยิงแม่ซะงั้น
ๆแม่ก็ต้องลงน้ำ
<laughs> ดูพ่อพ่อทำอะไร <laughs>
ไม่ลงเหรอ บ้า
เออ ต้องลงอย่างนั้นแหละ ไปเลย
ต้องลงนี่ นิ่งก็นี่
<laughs> เฮ้ยเก่งมากเลย เฮ้ยสุดยอด เอ้ย ไปขึ้นมาอีกไหมพ่อรอ ไปไปไป อ่ะไปเลยไปเลยไปเลยพ่อรอข้างบนไป ไปเลย ค่อยๆเดินนะลูก ไปเลยไปเลย สนุกนะ คีต้องกอดอกลงมา เข้าใจปะห้ามลืมกอดอกลงมา มันจะได้ทรงตัวได้ กอดอกแล้วโน้มตัวลงมานิดนึงอ่ะ อ่ะพี่ขึ้นไป มาแล้วมาแล้วพี่ตะ สนุกไหม กอดอกไง บอกให้กอดอกใช่เปล่า
จะกอดอกอีกแล้ว
หนูหนูไม่ได้กอดอ่ะพอหนูลงแล้วหนูปล่อยหนูต้องกอดอกลงมาเลยเออเก่งมากอ่ะ
ไม่รอรับ
ไป อ่ะรอรับได้ไม่มีปัญหาหนูขึ้นไปเลย ไปค่อยๆเดินจับราวบันได
เอาแรงขนาดนี้ได้เหรอ
กอดอกครับกอดอกครับโอเค ไปแล้ว <laughs> ชอบ เราได้เครดิตรีสอร์ทหนึ่งพันนะคะ ก็เลยมากินที่ห้องอาหารแอมเบอร์ คนเยอะพอสมควรเลย สั่งเป็นหมึกผัดไข่เค็มนะคะ เห็นก็บอกว่าที่นี่อร่อยนะ ซึ่งกับข้าวเขาอ่ะจะแถมข้าวเปล่าอยู่แล้วหนึ่งจานนะ ก็เลยสั่งหมึกผัดไข่เค็มนะคะ แล้วก็แถมข้าวเปล่าอยู่แล้วเนอะ แล้วเขาก็จะมีขนมปังเสิร์ฟให้เป็น starter เนาะ มันต้องกินคู่กับเนยด้วยนะลูก เดี๋ยวแม่ทาให้ คิด แล้วคิดก็สั่งเป็นพิซซ่าแค่นั้น ส่วนน้ำก็มีแต่น้ำแร่นะคะ ของช้างเนาะ นี่ station ข้างหลังก็กำลังผัดกันอยู่เลย
เวจ
เอาเลย
vegetable
เอาเลย ไฟลุกใช่ไหม คิดเห็นพี่เขาทำไฟลุก อ่ะเอาให้ลูกก่อนเลย เอานี้ไหมเอานี้ให้ลูกไหม ใส่ใส่จานนี้ โอ้ยอ่ะคิดมา คิดนั่งที่เราเลย
มือกินเลย
อยากกิน ใบไม้ด้วย
นี่ไงใบไม้
แล้วก็ขนมขนมปังคิดอยู่นี่นะอยู่ในนี้ โอเค เอาเอาซอสไหมครับ
ยังน้อยอีก
อ๋อเนยอีกเอากินพิซซ่าก่อนด้วยสิ โอ้ย พิซซ่าแบบมาการิต้ายืดๆเลย อันนี้สี่ร้อยใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอหน่อยตักขึ้นให้หน่อย
สามแปด
ไม่แต่ อ๋อ ใช่ใช่สามแปดแต่ว่าอันนี้สี่ร้อยเนอะ
ก็อันอื่น
อ่าเอามาแปะ เบเกอรี่ไม่ค่อยเหลืออะไรแล้ว ก็มีครัวเลนครัวซองเหลืออยู่สามชิ้น ก็เลยเอามาลอง อืม ถือเลยลูก ไปนะ
อุ่น
พิซซ่าอุ่นๆ
อุ่น
กินได้เลยนะ อืม กินตรงชีสที่ยืดๆเด็ด อื้อหือ แม่ลองหมึกผัดไข่เค็มมาก อืม
ขออนุญาตเสิร์ฟด้านหน้าครับ
เฮ้ย อืมปลาหมึกอ้วนๆอืมอร่อยจริงด้วย
น้ำตาลตอนนี้ผมยังไงนะ
ชีสไม่เผ็ดเลย
ไม่มีแล้วลูกไม่มีแล้ว
มันเป็นครีมครีมซอสไข่เค็ม อร่อย อืมอืม อืม เป็นครีมซอสไข่เค็ม อืม
ไม่กินหรอ
อร่อย อืม อร่อย พรุ่งนี้เรานั่งตรงไหนดีอ่ะ
ข้างนอก
อืมถึงก็แล้วของนั่งข้างในอ่ะ นั่งข้างนอกเหรอ
ตอนเย็นนั่งข้างนอกตอนเช้านั่งข้างไม่ใช่ตอนเย็นนั่งข้างในตอนเช้านั่งข้างนอก เพราะว่าไม่มีอยู่ข้างนอก
ตอนนี้มีแต่คนนั่งข้างในเพราะมันมียุง ไม่งั้นก็ต้องสั่งไปกิน
กินเลยอร่อย
รถเขาวิ่งกัน
วิ่งอย่างเร็วอ่ะ
วิ่งวายเพราะว่าคนก็มากินกันช่วงเย็น
ดีนะที่เราอ่ะในห้องติดตรงเนี้ยกำลังดีติดทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็ติดทั้ง ทั้งห้องอาหารเช้าห้องอาหารเย็น จะบอกว่าที่ห้องอาหารสยามเบเกอรี่ก็มีอาหารนะ เขามีบุฟเฟ่ต์เห็นมีคนมาถาม หัวละประมาณหกร้อยห้าสิบหรือหกร้อยเจ็ดสิบเนี่ยแหละ
มันก็มีผลไม้เต็มมือด้วย
อืม
บุฟเฟ่ต์ วันมื้อเย็นเนี่ยนะ
แล้วก็มีข้าวผัดสเปนด้วย
ในบุฟเฟ่ต์เหรอ
เดี๋ยวเดินไปดูมาถ่ายรูปกันอืม เล็กๆบุฟเฟ่ต์เล็กมีซาลามี่อะไรอย่างเงี้ยมีฝรั่งนั่งกิน
ไม่ใช่อร่อย
อะไรนะ
กินไปบอกอร่อย จาน
อร่อยหรือหิว โอเคกินโชว์ เพราะว่าหิวเพราะว่าเหนื่อยใช่ไหม ยืนร้อยเนี่ยสายเราเที่ยวด้วยกันแอปมันเข้าไม่ได้ยืนไม่ไหวนั่ง
อ๋อนี่ใช้เราเยอะด้วยกัน
อืม ดีนะใช้ได้ก็มีคนมาซื้อเค้กแล้วก็ใช้เราเที่ยวด้วยกัน แล้วก็ได้ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปอีก พรุ่งนี้มันก็มีครัวซองในไลน์บุฟเฟ่ต์นะแต่เราว่ามันไม่น่าเหมือนกันปะ แม่กินพิซซ่ามั่งเห็นคิดกินอร่อย โอ้โห โอ้โห ดูคิดดิ ใช้ช่วงว่าคีตะเกิดมากิน <laughs> ตกลงมีกี่ชิ้น
ชิ้นนี้ชีตัดกิน
<laughs> กินได้กินไปเลย แม่ขอกินหน่อยนะ ชิ้นที่สอง อ๋อ หกชิ้นไงคนละสองชิ้น
แล้วพ่อ
พ่อกินไปแล้วสองชิ้น
ชีตัดกินสามชิ้น
พ่อกินสองชิ้น
ชีตัดละสามชิ้น
พี่จ๋าก็สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหรือพ่อนับผิด
ชีตัดกิน
กินเลยกินเลย
กินข้าวเลย
ไม่ใช่มีหนุนสอนแต่ชีตัดกินอันนี้
นี่ไม่กินเลย
เดี๋ยวก่อน น้องขนมปังกินไหมให้พ่อไหม
อ่ะเอาพ่อไม่กิน
ให้พ่อ
พ่อไม่ไหวหรอก แค่
ไม่เห็นถาม
อ่ะกลัวลืม
ไม่เอาพ่อไม่กิน
บอกว่ามันก็อร่อยแต่ว่าควรจะกินตอนแรก
เพราะวางไว้พ่อยังไม่กิน
พ่อไม่กิน
ชนพิซซ่ากันหน่อย ชนหน่อย ชนพิซซ่าหน่อย
นี่คืออะไร
ออริกาโน่
ไม่เอา
แล้วก็พริก วาย กินนะเนี่ยพริกไทยดำมาตัดเลี่ยน ซอสไข่เค็มอร่อย
ไม่ลองหน่อยลูก
หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ คีทก็ขอกินไอติมต่อนะคะ พ่อเขาก็เลยลงไปซื้อให้ที่เซเว่นนะคะ ชอบดูข่าวยูเครนรัสเซีย แต่ว่าไม่มีภาพหรืออะไรที่มันเป็นอันตรายกับเด็กนะคะ เป็นแค่รายงานข่าว คลิปวิดีโอนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ